ธรรมต่างๆ หรือในการที่จะออกบิณฑบาตก็จะมีการ มีพระที่เป็นเขาเรียกอะไรมีหน้าที่ในแต่ละวันเป็นเวรมีการจัดเวรเหมือนเราเนี่ยแหละค่ะนะจะทำอะไรแล้วก็มีการจัดเวรก็เหมือนพระจะต้องไปตี
แต่ผมไม่เคยเห็นนะครู
ระฆังสั่นระฆังให้รู้ว่าถึงเวลาไหนละในขณะนี้ต้องทำอะไร ทำวัดเช้าทำวัดเย็นก็ต้องมีการลั่นตี ระฆังให้รับรู้นะคะอันนี้แต่ก็สังเกตได้ว่าคนที่อยู่ใกล้วัดหรือถามว่าอยู่ไกลวัดแต่เสียงก้องกังวานของระฆังอะค่ะค่อนข้างไกลใช่ไหมคะเราก็จะได้ยินอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
ทำไมผมไม่เคยเห็นนะครู
อ่ะ อันนี้หอระฆังนะคะ
ไม่เคยได้ยินเลยครับ
ศาลาการเปลี่ยนเวลาเราไปวัดเราขึ้นไปศาลาการเปรียญเพราะอะไรลูกอันนี้
ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
นี่แหละ เวลาเราไป ทำบุญตักบาตรหรือไปฟังธรรมเราจะต้องขึ้นไปทำหรือฟังธรรมที่ศาลาการเปรียญใช่ไหมคะวัดบ้านครูก็จะมีการใส่บาตรข้างล่าง ญาติโยมศาสนิกชนก็จะมีการต่อแถวรอใส่บาตรใช่ไหมคะพระภิกษุสงฆ์ก็เดินมาใช่ไหมคะนี่แล้วก็เราก็ใส่บาตรพอถึงเวลาเราใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยเราก็จะขึ้นไปที่ ศาลาการเปรียญเพื่อ ฟังธรรมนั่นเองนะคะก็แล้วแต่หมู่บ้านแล้วแต่วัดก็จะมีการ สิ่งนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่โดดเด่นไม่ว่าจะเป็นโบสถ์หรือเป็นศาลาการเปรียญจะเป็นสิ่งที่โดดเด่นสำหรับวัดต่างๆใช่ไหมคะ ก็สร้างแตกต่างกันบางวัดอาจจะเป็นไม้บางวัดอาจจะเป็น ปูนก็แตกต่างกันออกไปนะคะ เนี่ยวัดบ้านครูก็จะมีแบบโล่งๆแบบนี้ จะทำศาลาการเปรียญค่อนข้างจะมีบางวัดมีศาลาการเปรียญอยู่3ศาลาบางวัดอาจจะมี1บางวัดอาจจะมี2บางวัดจะมีลักษณะแบบปิดกั้นกับเปิดโปร่งแบบนี้ค่ะนะคะ ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกทำในศาลาการเปรียญไหนในการปฏิบัติธรรมหรือฟังธรรมต่างๆใช่ไหมคะ นี่ทำด้วยไม้นะคะก็จะแตกต่างกันออกไป อีกอันหนึ่งที่เป็นเขตสังฆาวาสก็คือโรงเรียนพระปริยัติธรรม ก็คือโรงเรียนเกี่ยวกับพระสงฆ์สามเณรไม่ได้แตกต่างจากเราเลยค่ะเห็นไหมคะโอ้ใส่เฟซชิลกันแทบทุกคนเลยใช่ไหมคะ ทุกรูปเลยใช่ไหมคะก็จะมีการเข้าแถวเหมือนเราเลยค่ะไม่ได้แตกต่างกันเพราะว่าเป็นโรงเรียนนะคะ โอเค
ครูครับผมไม่เคยได้ยินนะครู
ห้องเรียนก็มีโต๊ะเก้าอี้เหมือนเราเลยไม่ได้แตกต่างกันเลยค่ะใช่ไหมคะคนที่เป็นครูก็คือพระสงฆ์หรืออาจจะเป็นครูที่เขาเรียกอะไรเป็นอาจารย์พิเศษที่ได้เชิญไปสอน นะคะอาจจะเป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่ใช่พระสงฆ์ก็คือศาสนิกชนนี่แหละค่ะนะคะ ให้นักเรียนเปิดในหน้า 48 ค่ะลูก หน้า 48 อันนี้ก็คือในเรื่องของการปฏิบัติตนให้เหมาะสมภายในวัด ก็คือการปฏิบัติตนที่เหมาะสมในวัดถือเป็นสิ่งที่สำคัญ พุทธศาสนิกชนสมควรที่จะต้องรู้ แต่ครูว่าง่ายเนาะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เราเรียนอยู่เป็นประจำทุกระดับชั้นอยู่แล้วถูกไหมคะเพื่อจะได้ปฏิบัติตนให้ถูกต้องและเหมาะสมแต่บางคนเรียนเยอะก็จริงนะสั่งสมเยอะก็จริงนะรับรู้ข้อมูลก็จริงนะแต่บางทีสิ่งสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการแต่งกายเด็กผู้หญิงบางคนยังนุ่งกระโปรงสั้นไปอยู่เลยเด็กผู้หญิงบางคนยังนุ่งกางเกงสั้นไปอยู่เลยใช่ไหมคะหรือผู้ชายใช่ไหมคะบางคนก็นุ่งกางเกงเหนือเข่าจนเกินไปอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ส่วนมากผู้ปกครองก็จะรู้นะน้อยน้อยคนนะคะที่จะให้แต่งตัวแบบว่าไม่สุภาพแต่สังเกตได้ว่าก็จะมีการแต่งตัวที่เรียบร้อยอยู่แล้วในการที่จะไปวัดใช่ไหมคะ มาดูว่าการแต่งกาย นี่เห็นไหมคะแต่ส่วนมากบ้านเราผู้หญิงมักจะแต่งกายเป็นในลักษณะแบบไหนลูก ส่วนมากจะไม่ค่อยเห็นแบบนี้เนาะจะเป็นในลักษณะของการนุ่งผ้าซิ่นใช่ไหมคะนุ่งผ้าซิ่นแล้วก็ผ้าไทยผ้าไหม ใช่ไหมคะผ้าผู้ชายบางทีก็จะนุ่งผ้าสโลงมีไหมที่นุ่งผ้าขาวม้าไปไม่ค่อยเห็นเนาะเป็นผ้าสโลงทอด้วยไหมอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็น้อยอาจจะเป็นในลักษณะของคนที่ถ้าแต่งตัวแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะของคนที่ทำงานอาจจะเป็นครู หรืออาจจะเป็นบุคลากรทางการศึกษาหรืออาจจะเป็นคนที่ชอบลักษณะการใส่กระโปรงแบบนี้การแต่งกายแบบนี้เนาะผู้ชายเห็นไหมคะสวมกางเกงขายาวหรือ กางเกงขายาวเลยเข่า สวมกางเกงที่ไม่รัดจนเกินไปมีไหมเป็นประเภทแบบว่าสิ่งที่เราเห็นคือรัดแบบก้นติ้วมีเนาะเด็กวัยรุ่นไงแต่เกงขายาวก็จริงนะคะแต่แบบรัดก้นมากเป็นแบบขาเดฟอะไรอย่างเงี้ยก็เท่ไปนู่นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้สาวๆมองในขณะที่เข้าวัดใช่ไหมก็จะมีนะไม่ใช่ไม่มีนะลูกนะเห็นแต่ว่าถามว่าสุภาพไหมถ้าเขาไม่รัดจนเกินไปก็ไม่น่าเกลียดใช่ไหมคะ ผู้หญิงก็สวมกระโปรงยาวคลุมเข่าไม่นุ่งกระโปรงสั้นจนเกินไปสวมกางเกงสุภาพไม่รัดรูปจนเกินไปนะคะแต่บางทีเราสังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นงานทอดกฐินงานทอดผ้าป่าเราจะสังเกตได้ว่าบุคคลจะหลากหลายใช่ไหมลูก มีการทำโรงทานมีการให้อาหารมีการบริจาคทานเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะบางคนเคยไปจัดโรงทานแล้วเนาะ นะคะเราก็จะเห็นบุคคลที่แต่งตัวที่แบบบางทีเว้าบ้างรัดบ้างใช่ไหมคะ ก็สวมเสื้อผ้าให้สุภาพนะคะอีกอันหนึ่งก็คือสำรวมกิริยาวาจาพูดจาไพเราะไม่ส่งเสียงดังรบกวน เวลาเราไปวัดเราก็ตั้งใจที่จะรับศีล ให้มีสมาธิไม่คิดฟุ้งซ่านบางทีเราโดนบังคับไปโรงเรียนขอโทษค่ะบังคับไปวัดเนาะบางทีเราก็จะเอามือถือไปด้วยบางทีผู้ปกครองทำไปเถอะใส่บาตรทำบุญไปเถอะตักบาตรฟังธรรมแต่ตัวเรานั่งเล่นโทรศัพท์ก็ครูก็เคยเห็นนะคะในลักษณะของเด็กวัยรุ่นที่มีลักษณะแบบนี้เนาะอ่ะสิ่งที่เราไปวัดเราต้องตั้งใจรับศีลมีสมาธิไม่คิดฟุ้งซ่านนะคะอ่ะ มาดูมารยาทของศาสนิกชนอันนี้อยู่ในหน้าอะไรเอ่ยหน้า48นะคะ ศาสนิกชนที่ดีนอกจากจะมีการปฏิบัติตนเป็นคนดีแล้ว ใช่ไหมคะตามหลักธรรมของศาสนา ควรศึกษาเรียนรู้และฝึกการมีมารยาทดีตามหลักศาสนาในเรื่องต่างๆเอาในเรื่องอะไรบ้าง อ่ะ การถวายของแก่พระสงฆ์เมื่อกี้มีในแบบทดสอบถูกไหมคะแบบทดสอบก่อนเรียนต้องนั่งห่างหรือถวายของแด่พระสงฆ์ห่าง1 ศอกใช่ไหมคะระหว่างตัวนะคะ พระสงฆ์เป็นผู้มีสถานภาพต่างจากคนธรรมดาสามัญชนทั่วไปเป็นหนึ่งในองค์ประกอบของพระรัตนตรัยแก้วอันประเสริฐ3ประการก็คือพระพุทธพระธรรมและ พระสงฆ์ใช่ไหมลูก ในการปฏิบัติต่อพระสงฆ์จึงต้องปฏิบัติให้ถูกต้องเช่นการถวายสิ่งของจำไว้นะคะว่าการถวายสิ่งของเรียกว่าการประเคน ให้จำคำนี้ไว้ การถวายสิ่งของเรียกว่าการประเคนการประเคนสิ่งของ การยกสิ่งของอันควรแก่สมณะบริโภคของที่ถวายพระภิกษุสงฆ์ต้องเป็นของที่คน เขาเรียกอะไรคนเดียว พอยกได้ไม่หนักหรือมีขนาดใหญ่จนเกินไปสังเกตในภาพนะคะอันนี้เป็นชุดสังฆทานใช่ไหมคะเด็กนักเรียนไปทำคุณครูน่าจะพาไปใน วันสำคัญทางพุทธศาสนาก็จะเป็นตัวแทนของห้องแต่พอเริ่มติดโควิดมาเราก็ไม่ได้มีตัวแทนของห้องไปทำประกอบพิธีกรรมทางศาสนาวันสำคัญต่างๆใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เนาะ มาดูว่าระเบียบการปฏิบัติในเรื่องของการประเคนของแด่พระสงฆ์ มีอะไรบ้างผู้ชาย นะคะนั่งคุกเข่าบนส้นเท้าปลายเท้าตั้ง ค่อมตัวลงเล็กน้อยยกสิ่งของนั้นด้วยมือทั้งสองข้าง น้อมสิ่งของเข้าไปใกล้พระผู้รับประเคนยกให้พ้นพื้นนะคะส่งถวายให้ถึงมือพระผู้รับประเคน เสร็จแล้วเราก็กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์กราบคือกราบทั้งหมด3ครั้งผู้ชายนั่งท่าเทพธิดาหรือเทพบุตร ฮะ เงียบไปหมดเลย ผู้ชายนั่งเทพธิดาหรือนั่งเทพบุตรลูก
เทพ บุตร เทพบุตร
เจ็บพบุตร
เทพบุตรใช่ไหมคะ
ครับ
เทพบุตรผู้หญิงก็นั่งท่าเทพธิดา นั่งพับเพียบหรือนั่งบนส้นเท้ายกของนั้นด้วยมือทั้งสองข้าง น้อมสิ่งของนั้นเข้าใกล้กับ พระผู้รับประเคนพอสมควรแล้ววางสิ่งของลงบนผ้าที่พระทอดรับประเคนนะคะ เสร็จแล้วกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ก็คือกราบ3ครั้งหรือยกมือไหว้นะคะแต่ส่วนมากจะสังเกตว่าจะเป็นการยกมือไหว้ส่วนมากเท่าที่ครูไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเท่าที่สังเกตเห็นนะคะ ต่อมาสิ่งของที่ถวาย มีอะไรบ้าง ภัตตาหารทุกชนิดที่ประเคนไปแล้วผู้ประเคนไม่ว่าจะเป็นทั้งหญิงหรือชายจะต้องจับต้องอีกไม่ได้ ถ้าเผลอไปจับต้องอีกต้องประเคนใหม่ นะคะ สิ่งของต่างๆที่สมควรแก่พระสงฆ์ถวายแด่พระสงฆ์สังเกตได้ว่าในเครื่องสังฆทานนะคะจะเห็นได้เยอะแยะก็คือเท่าที่เราสังเกตเห็นตามร้านค้าเนาะที่ขายก็คืออันดับแรกก็คือเครื่องไทยธรรมเรียกว่าเครื่องไทยธรรมได้แก่เครื่องนุ่งห่ม อาหารคาวอาหารหวานเครื่องดื่มใช่ไหมคะอุปกรณ์ที่อยู่อาศัยเสื่อมุ้งหมอนยารักษาโรคมีไฟฉายด้วยนะหรือทุกวันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องบริโภคอุปโภคต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกยาสีฟันแปรงสีฟันใช่ไหมลูกสบู่ หรือเป็นเครื่องดื่มเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรพวกกาแฟโอวัลตินนมต่างๆเท่าสังเกตได้ใช่ไหมคะหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีพวก สังเกตได้ว่าจะเป็นมาม่าใช่ไหมคะมีมาม่ามีข้าวสารใช่ไหมลูก ต่อมา สิ่งของที่ไม่สมควรถวายแด่พระสงฆ์แต่ส่วนมากก็ถวายเนาะเท่าที่เราสังเกตได้อะลูกใช่ไหมคะเรียกว่าวัตถุอนามาสให้นักเรียนจำเนาะอันนี้ให้จำเรื่องของเครื่องไทยธรรมด้วยนะคะมีอะไรบ้าง อีกอันหนึ่งก็คือวัตถุอนามาสได้แก่ เงินน่ะครูเห็น ใช่ไหมคะบางคนศาสนิกชนมักจะใส่อะไรคะลูกใส่ในซองไปถวายพร้อมกับเครื่องสังฆทานใช่ไหมคะ บางคนมีความเชื่อว่าการที่เราทำบุญด้วยเงินอันนี้เป็นความเชื่อเนาะเราก็จะมีเงินไหลมาเทมามีเงินใช้ไม่ขาดมืออะไรก็เป็นความเชื่อนะคะอย่างหนึ่งก็คือทองมีไหมที่เอาทองไปถวายพระมีไหมคะครูไม่เคยเห็นเนาะหรือวัตถุที่ใช้แทนเงินเช่น ธนบัตรเช็คไม่ควรถวายโดยตรงเพราะผิดวินัยถ้าจะถวายควรใช้ใบ ปวารณา นะคะสังเกตได้ว่าเวลาเราไปถวาย วัดบางวัดจะมีการถวายเกี่ยวกับเครื่องอะไรนะคะค่าน้ำค่าไฟค่าบำรุงศาสนสถานก็แล้วแต่บางคนก็ไปหยอด5 บาท10 บาทอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็แตกต่างกันออกไปเนาะอ่ะ อันนี้หมดเวลาหรือยังเหลือ10 นาที มาดูว่า เวลาเราปฏิบัติตนในขณะฟังธรรมนี่แหละค่ะ เป็นสิ่งสำคัญเนาะบางคนนั่งขัดสมาธิได้บางคนนั่งพับเพียบได้ค่อนข้างจะใช้เวลา น้อยเพราะว่าไม่ได้นั่งอยู่เป็นประจำก็จะใช้วิธีการนั่งขัดสมาธินี่แหละ เป็นสิ่งที่ว่าบางคนนั่งฟังธรรมบางคนเป็นเหน็บขาชาก็มีเนาะสังเกตได้ใช่ไหมคะอ่ะการฟังธรรมหรือการฟังเทศน์เขาบอกว่าเป็นการเผยแผ่พุทธศาสนา จากการนำธรรมะของพระพุทธศาสนามาแสดงเพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง ใช่ไหมคะส่งผลให้เกิดความสุขในครอบครัวและสังคมอ่ะอันนี้แหละค่ะเมื่อกี้ที่เราตอบแบบทดสอบ นะคะอ่ะการฟังธรรมหรือการฟังเทศน์ ให้ได้ผลดีนั้นผู้ฟังจะต้องมีความตั้งใจฟังด้วยความเคารพสังเกตได้ว่าถ้าเราไปวัดอยู่บ่อยๆเราจะเห็นคนที่มีอายุอะค่ะเวลาเขาฟังธรรมเขาจะไม่ยกมือไหว้ฟังธรรมตลอดแต่เขาใช้วิธีการ นั่งสมาธิใช่ไหมคะแล้วก็หลับตาใช่ไหมลูกเราสังเกตได้ว่าเขาหรือเขาจะหลับนะไม่ใช่นะบางคนฟังธรรมด้วยการวิธีการนั่งสมาธิเอามือประสานกันไว้ที่หน้าตักแล้วก็หลับตาเหมือนคนนั่งสมาธิอะค่ะนะคะอ่ะเขาบอกว่าไม่ทำการใดๆที่รบกวนผู้อื่น หรือแสดงความไม่เคารพในพระธรรมพระภิกษุสงฆ์ผู้ที่แสดงธรรมพยายามจับใจความเรื่องที่ฟังเพื่อนำไปปฏิบัติในโอกาสอันสมควรอ่ะเวลาเราฟังธรรมเราต้องมีสมาธิ อันนี้ของลูกอยู่ในหน้า 49 นะคะ หน้า 49 นะลูกนะ การปฏิบัติตนตามแนวทางของพุทธศาสนิกชนเพื่อ ประโยชน์ต่อศาสนสถานศาสนาต่อศาสนาต่างๆอันดับแรกการศึกษาหาความรู้ การศึกษาหาความรู้ทางโลก ก็คือการศึกษาวิชาสามัญต่างๆเป็นการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อประโยชน์ในการใช้ชีวิตการศึกษาในระดับสูงต่อไปเลือกศึกษาวิชาที่เหมาะสมและความสนใจความถนัดของตนเอง อันนี้ค่ะเป็นการศึกษาความรู้ทางโลกก็คือเรา พอเราจบม.6 เราจะรู้แล้ว เราถนัดในสิ่งไหนเราจะมุ่งมั่นในสิ่งไหนบางคนมุ่งมั่นแพทย์บางคนอยากประกอบอาชีพแพทย์พยาบาลครูทหารวิศวะสถาปัตย์ ก็แล้วแต่หรือ เขาเรียกอะไรนักข่าววารสารต่างๆอันนี้แหละค่ะพอลูกจะจบม.6 ขึ้นม.5 พอม.6 เรารู้แล้วเราจะเริ่ม สอบในเรื่องของอะไรเราถนัดในเรื่องของอะไรบางคนไปเกษตรก็ได้ค่ะบางคนไปเป็นสัตวแพทย์ ทันตแพทย์แล้วแต่ค่ะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลใช่ไหมคะอันนี้เราต้องอ่านหนังสืออย่างหนักเลยนะลูกนะไม่ใช่อ่านหนังสือเฉพาะตอนที่เราจะสอบม.6 เนาะ อันนี้คือทางโลกทางธรรมมีอะไรบ้าง การศึกษาหลักธรรมทางพุทธศาสนาเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจอย่างแท้จริงและสามารถปฏิบัติตามหลักธรรมทางศาสนาได้นั่นแหละหลักธรรมที่ครูสอนอันดับแรกเวลาเรา ศึกษาในเรื่องของศีลห้า อบายมุขกุศลมูลอกุศลมูลใช่ไหมคะความศรัทธาศรัทธาสี่มีอะไรบ้างคือนำหลักธรรมที่ครูสอน ในเทอมที่1ค่ะอันนี้เราขึ้นเทอม2แล้วเนาะในเทอมที่1อะค่ะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เห็นไหมคะ การปฏิบัติตามหลักธรรมประเพณี นะคะ การปฏิบัติตามหลักธรรมสามารถได้หลายประการรักษาศีลห้าให้ครบถ้วนเมื่อพบว่าตนเองยังบกพร่องในศีลข้อใดก็พยายามแก้ไขปรับปรุงบางคนอาจจะบกพร่องในเรื่องของการพูดเท็จ เราก็ฝึกตนเองใช่ไหมคะพูดโกหกพูดเท็จบางคนอาจจะฆ่าสัตว์ บางคนอาจจะยุงเขาเรียกยุงกัดก็ตียุงมดกัดก็ตีมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะบางทีบางคนอาจจะใช้วิธีการเป่ามันออกไปก็มีหลายคนที่ครูเห็นเนาะบางทีเขาไม่ฆ่าสัตว์เลยนะคะเวลายุงกัดเขาก็ใช้วิธีการเป่าออกไปหรือใช้มือปัดออกไปอย่างเงี้ยค่ะนะคะ การเข้าร่วมประเพณี พิธีกรรมทางศาสนาสามารถปฏิบัติได้หลายประการนะคะเช่น ง่ายๆเลยค่ะการทำบุญตักบาตรโดยสม่ำเสมออย่างเงี้ยค่ะตอนเช้ายิ่งเรามีโอกาสตอนที่เราหยุดอยู่บ้านนะคะเรามีโอกาสทำค่อนข้างเยอะเนาะแต่บางทีเราตื่นไม่ทันเพราะว่าพระสงฆ์ส่วนมากจะมีการเดินบิณฑบาตนะค่อนข้างตอนเช้าเช้ามากคือ6 โมง 6 โมงครึ่ง
ตีห้า
หรือบางหมู่บ้านอาจจะ7 โมงแต่บ้านคุณครูค่ะ6 โมงเนาะก็ค่อนข้างจะเร็วนะคะหรือไปทำบุญที่วัดในวันสำคัญทางพุทธศาสนาการทอดกฐินการทอดผ้าป่าเนาะ การเผยแผ่หมดเวลายังเหลือเวลา5 นาทีนะคะอันนี้การเผยแผ่พุทธศาสนา ด้วยวิธีการต่างๆเช่นนำธรรมะมาปฏิบัติเป็นตัวอย่างแก่ผู้อื่นอธิบายธรรมะให้ผู้อื่นฟังที่ยังไม่เข้าใจบริจาคทรัพย์ตามกำลังตนของตนเอง อันนี้ค่ะเวลาเราไปฟังธรรมเราก็สามารถที่จะมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำเราสามารถที่จะมาถ่ายทอด เผยแผ่พุทธศาสนาก็คือการถ่ายทอดความรู้ต่างๆที่เวลาเราไปฟังธรรมที่วัดมาหรือฟังในวิทยุก็ได้ นะคะก็มาเผยแผ่ให้น้องให้รู้ให้พ่อแม่บางทีพ่อแม่อาจจะทำงาน จนไม่ได้มีเวลาฟังธรรมหรือการไปปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากบางทีเราไปกับปู่ย่าตายายแล้วก็สามารถที่จะมาพูดหรือมาเล่าให้ฟังก็ได้ใช่ไหมคะแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยเห็นเนาะน้อยนะน้อยอ่ะต่อมาการปกป้องพระพุทธศาสนาอ่ะพระศาสนา พุทธศาสนิกชนที่ดีควรที่จะมีการปกป้องและดูแลศาสนาของตนเช่น นับถือศาสนาพุทธคริสต์อิสลามแต่ไม่ใช่ดูถูกซึ่งกันและกันนะคะทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีนะคะใช่ไหมคะเช่นมีการแจ้งข่าวสารเมื่อพบว่ามีการทำลายพุทธศาสนาหรือให้ข้อมูลข่าวสาร และคำอธิบายที่ถูกต้องแก่ผู้ที่เข้าใจพุทธศาสนาไม่ถูกต้องอันนี้เป็นในเรื่องของวิธีการปกป้องของพุทธศาสนาที่เราได้รับข่าวสารที่ไม่ถูกต้องนะคะอ่ะ
ครูคะขออนุญาตออกก่อนนะคะพอดีมีธุระค่ะ
หน้านี้จะ อะไรลูก อะไรนะอะไรนะคะวลีลำไพ
ขออนุญาตออกก่อนนะคะ พอดีมีธุระ
จ้าจ้าลูกโอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
หน้า50ลูกไม่ต้องทำนะลูกนะไม่เป็นไรหน้า50ไม่ต้องทำนะคะไม่วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ หน้า50ไม่ต้องทำ แล้วในคราวหน้าเราจะมาเจอกันอีกทีก็คือในเรื่องของในหน้า51หน้า51ก็คือในเรื่องของพิธีกรรมวันสำคัญต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมต่างๆที่เราจะเรียนกันเนาะอันนี้ วันนี้หรืออยากมีการบ้านหน้า50เอาไหม ทำไหมการบ้านหน้า50ไม่ต้องไม่มีการบ้านนะลูกนะวันนี้ไม่มีการบ้านค่ะนะคะซึ่งวันนี้คุณครูทุกคนเริ่มตั้งแต่คาบที่2เป็นต้นไปจะมีการสอนในห้องเรียนจริง
ไม่เป็นไรครับ เกรงใจไม่เอาครับไม่เอา
ที่เราจะมาเรียนเดี๋ยวรอครูประกาศอีกทีนึงนะคะว่าไม่รู้จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะคะถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะคะอาจจะมีการเปิดในสัปดาห์หน้านะคะเนาะเดี๋ยวฟังประกาศอีกทีนึงนะคะไม่รู้จะยังไงเนาะลูกเนาะไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องเสียใจไม่ต้องดีใจจนเกินไปเนาะทำใจให้ร่มๆเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนลูกนะคะรอฟังประกาศในห้องเดี๋ยวคุณครูประจำชั้นก็จะส่งเข้าไปในห้องเองว่า ในอาทิตย์หน้าเรามาเรียนแล้วเรียนแบบไหน นะคะจัดกลุ่มไหม นะคะจัดกลุ่มเป็น A B ไหมหรือบางคนเรียนแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะเท่าที่สำรวจไปเวลามีการส่งลิงก์ไปหรือสำรวจไปนั่นแหละค่ะเป็นการสำรวจว่าผู้ปกครองต้องการแบบไหนเด็กต้องการแบบไหนในช่วงที่โควิดแบบนี้นะคะโอเคไหม
วันเว้นวันก็ดีนะครับ
บางคนชอบแล้วใช่ไหม บางคนเริ่มชินกับการเรียนออนไลน์บางคนชอบใช่ไหมคะแต่บางคนไม่ชอบอาจจะโอ้ธนกิจปิยะไม่ฉันอยากมาเจอเพื่อนใช่ไหมคะบางคนอาจจะอยากเจอเพื่อนบางคนอาจจะอยากมาคุยกับเพื่อนอยากแลกเปลี่ยนเพื่อนในเรื่องของความรู้จริงไหม <laughs> หรืออาจจะมาโม้กันอย่างเดียวใช่ไหมหรือว่ายังไงใช่ไหมคะอ่ะอันนี้แหละค่ะเดี๋ยวรอฟังประกาศอีกครั้งหนึ่งเนาะลูกเนาะ เอาวันนี้ใครสงสัยในเรื่องอะไรมีไหมคะ มีไหมมีใครสงสัยเรื่องอะไรมีไหมคะ ไม่มีใช่ไหมเพราะว่าไม่มีเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเข้าใจง่ายในเรื่องของพุทธศาสนา ใช่ไหมลูกอ่ะเดี๋ยวรอเรียนในคาบถัดไปพักอีก1 ชั่วโมงนะคะ เรียนตามตารางเลยนะลูกนะ ภายในอาทิตย์นี้เรียนตามตารางเลยนะคะ โอเคอ่ะตัวแทนบอกทำความเคารพหนึ่งคน เงียบ <laughs> ใครก็ได้สักคนหนึ่ง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
โอเค สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
สวัสด
ค่ะ
ขอบีคุณค่ะคุณครู
ครับ
คุณคร
สวัสดีค่ะ
ู
สวัสดีค่ะ
ลูก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ออกให้หมดเลย เดี๋ยวชวนกันเล่นเกมอีก ไม่ต้องมา
บ๊ายบาย
โอ้มีออนครูด้วยอ่ะเอารีบ